ในการผลิตกำลังผลิตอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมกะวัตต์ต่อต่อปีนะครับจริงเราเริ่มเริ่มต้นมาเมื่อปี สองพันสาม เดือน ตั้งเครื่องได้เดินเครื่องได้จริงก็สักประมาณพฤศจิกาตอนนี้กำลังผลิตประมาณ ห้า เมกะวัตต์นะครับ ห้า เมกะวัตต์เป็นเวอร์ชันแรกเกียร์นะครับเพราะกระจกมันมีความคมแล้วก็มีการลดคม นะครับมี laser scrubbing ก็ก็คือการตัดร่องเจียนั่นเองนะครับ laser scrubbing ไอตัวตัวเลเซอร์นี่ก็ต้องใช้เลเซอร์ที่มีความยาวคลื่นของตัวเลเซอร์เนี่ยแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับชั้นที่เราจะตัดนะครับ หรือหรือหรือขั้นตอนในการลามิเนตตรงนี้นะครับคือเมื่อก่อนในวัสดุศาสตร์ยังยังยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยดีมากแล้วก็กระบวนการลามิเนตเองก็ยังไม่ จริงๆยังผลิตไฟได้ถ้าถ้าไม่ short circuit ภายในก็ก่อน ซีรีส์ไปก่อนแล้วก็ไปไปขนานกันที่หลังนะครับ พอพอมีปุ่มแผงใดแผงหนึ่งที่มันผิดปกติไปเนี่ยไอ้แผงตัวนี้มันเป็น load พอเป็น load ปุ๊บเนี่ย power แทนที่จะออกไปจากตัว string ตัว amorphous ใช่ไหมครับแล้วปกติปกติ ในการ ในการสร้างชั้นฟิล์ม hard coating เหมือนกันก็เครื่องจักรคล้ายๆกันใช้เทคนิคคล้ายๆกันก็คือใช้ ใช้เราเรียกว่าเป็น ซี วี ดี ก่อนแบบเครื่องมือกันแต่ว่า จะแตกต่างกันในส่วนของวัสดุที่ใช้เช่นบางที่อาจจะเคลือบไทเทเนียมเราก็เปลี่ยนวัสดุ หาแต่หาแต่กระสอบ พี่ครับ แล้วก็ช่วงหน้า นะครับเป็นเพราะว่า power งานโดยภายในภายในที่แผง ฝนตกก็คือแผงแผงนี้ก็ ครับ ครับ ไม่ใช่ข้างหลังครับ
เปิดไมค์ไงครับ
กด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 ค้างกดค้างกดค้างไว้ กดค้างไว้ไฟไฟแดงจะขึ้นครับ รู้
เอ่อ พลังงานไฟฟ้าที่กระแสที่ผลิตได้ครับ ส่วนมากจะนำไปขายให้กับการไฟฟ้าหรือว่านำมาใช้เองครับ
ครับครับ การใช้งานมันจะมี สองแบบก่อนแล้วกันนะครับ แบบแรกเนี่ยนะครับแบบแบบแรกเราเรียกว่าเป็นระบบระบบ grid connected นะฮะหรือว่า ระบบที่เชื่อมต่อกับการไฟฟ้านะครับ ระบบที่สองเราเรียกเป็นระบบ standalone นะครับเป็นระบบที่แยกอิสระไม่ไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับกับการไฟฟ้าปลายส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 ่งบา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 งที่บางบางบางเทศบาลเนี่ยก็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 สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เวลาไปยกไปยกปลายสาย
หนึ่งสองสาม อย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม แป๊บซี่นะ หนึ่งสองสาม เงียบกริบเลยไป
สามปลายปลายเกือบสี่จริงๆก็ก็ถือว่า เข้าแผนไอ้ สี่เก้าเมกะวัตต์นะครับสี่เก้าเมกะวัตต์ เอ่อจริงๆแผงที่เราใช้จะเป็นแผงไซส์ของบางกอกโซล่าทั้งหมดนะแผงเล็กๆนะแต่ที่เห็นน้องเห็นข้างข้างหลังเนี่ยอันนี้เป็นเป็นเราเราเราเองคือเราเป็นเป็นทั้งผู้ติดตั้งออกแบบด้วยเราก็เอ่อใช้ของเจ้าอื่นด้วยหมายถึงว่า เอามาทดสอบเหมือนกันนะติดตั้งให้เห็นเลยว่ามีมีอะไรบ้าง ก็เป็นเป็นเป็นตัวตัวแรก ตัวแรกที่ที่เราที่เราพัฒนาร่วมกับวีโอนิก
เตอร์เฮา
นะครับ วีโอนิก แล้วก็ ปัจจุบันนี้เราจะใช้ตัวเดียวเนี่ยประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เค นะครับนั้นหนึ่งเมกะวัตต์ก็ใช้แค่สอง สอง สองตัว แต่ตัวนี้ก็จะเยอะหน่อยประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับ แล้วจากคานอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะมา ด้านด้านข้างๆด้านด้านซ้ายมือเตี้ยๆที่มีสีเทาๆนั่นก็เป็น power transformer นะครับ ก็ step up ขึ้นไปที่ที่มอบที่สายสายส่ง grid นะทางด้านทางด้านหลังนะขึ้นขึ้นไปตรงนี้นะ
เจ็ด
แต่ตัวนี้ก็จะ
สิบ ล้าน
เป็น site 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 งานนี้จะเป็น site แรกนะอย่างที่อย่างที่เรียนคือเป็นเป็นเอกชนรายแรกที่ตั้งโซลาร์ฟาร์มนะครับแล้วก็ขายไฟ ที่ที่ทุนเนี่ยจะ ช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับเรียนกันแผงแกนเดียวแผงสองแกนนะแผงแผงแกนเดียวเขาว่าเป็นเขาสองต่อสอง นะครับถ้าแผงสองแกนก็จะเป็น transition เพราะว่า ก็คือตรงนี้เองเขาก็จะได้ข้อดีเรื่องของ energy yield ที่สูงกว่าพวกที่เป็น
แค่ผมซื้อไอ้ตัวของ amorphous ที่เป็น เอ่อ หน้าหน้าข้างหน้ามันยอม อายุการใช้งานเขาบอกประมาณ
โอเคอ่า โอเคก็จะมีจริงๆจริงๆอย่างที่เราใช้เนี่ย
สิบวัตต์ก็คือปกตินะห้าสิบวัตต์นะเวลาเวลาเขาเขียนตรงเนี้ย Open Circuit คือไอ V มันจะมี Open Circuit ขณะที่มันไม่ได้ต่อโหลดเนี่ยเก้าดูเนี่ยถ้าเป็นพวกโซลาร์เซลล์เขาจะเรียก Open โวลต์จะเป็น Open แต่กระแสช็อตช็อตก็คือให้มันลองไหลเต็มที่เลยเนี่ยมันได้ได้กี่แอมป์เราก็เอามาคำนวณดูอย่างเงี้ย เก้าสิบสามคูณแปดเนี่ย ได้เท่าไหร่ เก้าสามจุดสี่คูณจุดแปดหกเนี่ยเขาก็ต้องสั่งเข้ามา แล้วกระจกเราประกบทำก็คือผลิตจากเราแต่ชิ้นส่วนบางตัวตอนนั้นเนี่ยก็คือทำไม่ได้แต่เรา
อินเวอร์เตอร์ครับ
เสร็จแล้วก็ผ่าน transformer เข้าไปที่
หนึ่งจุดสี่เมกะวัตต์
สอง เค วี อาจารย์อยากรู้ว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยเขาต่อ array ลักษณะยังไง แล้วจุด junction มันอยู่ตรงไหน แล้วแผงเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่แผง แล้วมันไปเข้าอินเวอร์เตอร์อินเวอร์เตอร์มันเป็นแบบอะไรกี่ตัว power factor ยังไงหม้อแปลงเป็นยังไงผมไม่รู้จัดการ
แผงแผงวงจรมีกี่แผงนะครับ
แผงทั้งหมดมี สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ แผงครับ
ได้ได้ข้อมูลอะไรมา
ได้ข้อมูลว่า
ไปดูอินเวอร์เตอร์เป็นอินเวอร์เตอร์
ไปดูว่ากินเออไปดูไปดูอินเวอร์เตอร์
เก้าเมกะวัตต์
ติดตั้ง หนึ่งจุดสี่เก้า เมกะวัตต์อะไรต่อ
แผงเขาบอกว่าแผงละห้าสิบวัตต์
แผงละห้าสิบวัตต์
เอา หนึ่งจุดสี่เก้า เมกะวัตต์หารห้าสิบวัตต์
แล้วคุณรู้ไหมว่าแต่ละ ลายที่มันส่งไปเนี่ยแรงดันเท่าไหร่ ถ้าเราไม่รู้เราเราจะไปคำนวณอินเวอร์เตอร์ได้ไง
เดี๋ยวนะ
กิโลวัตต์ ปื๊ดนะสี่สิบเก้ากิโลวัตต์ พี วี แรงดันมาเท่าไหร่ดิตอนนี้ห้าสิบเอ็ดกิโลวัตต์ number ยี่สิบสอง
โอ้ตอนนี้สองร้อยเก้าสิบโวลต์เลย
เนี่ยเราก็กดได้ เราดูเอ
จะต้องให้ได้สองร้อยยี่สิบ
ซี นะ แอมป์แล้วเนี่ยห้าสิบห้าสิบห้าสิบก็จริงๆโดยเฉลี่ยตอนนี้ก็ร้อยห้าสิบแอมป์เข้าระบบร้อยห้าสิบ
ไปดูสาย
แล้วสายไหนมัน
โอ้โห
<laughs>
ดูใจ
ใหญ่มากเลย
โอ้เอาเอาโยนให้ดีเปล่า
ระวังมันงับมือนะอาจารย์
โอ้ไปนู้นดีกว่า
ท่านที่ก่อนเดินทางและการ
อะไรนะก๋วยเตี๋ยวอะไรนะลืมก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ นี่มาแล้ว
ไม่มีคลื่น
ชีวิตกูเริ่มอยู่ยาก